สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Touch Up Talk ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาพบกับแขกรับเชิญที่อยู่ในแวดวงความงามนะคะ ที่เต็มไปด้วยประสบการณ์ แล้วก็แรงบันดาลใจและเส้นทางชีวิตที่น่าสนใจมากๆค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอพบกับแขกรับเชิญนั่นก็คือพี่นิวค่ะ สวัสดีค่ะพี่นิว
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นนะคะ จะขอพี่นิวแนะนำตัวก่อนได้ไหมคะว่าตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างคะ
ได้ค่ะ นิวค่ะ ตอนนี้เป็น content makeup creator อยู่ค่ะ แล้วก็เป็นที่ปรึกษาความงามฟรีแลนซ์ครับผม
อืมและจุดเริ่มต้นของการมาทำอาชีพเนี้ยค่ะ เริ่มจากอะไรคะ
คือจุดเริ่มต้นแรกของการมาทำเป็นอาชีพ makeup เนาะคือนิวเริ่มจากการที่นิวได้ เริ่มแต่งหน้าเป็นเนาะจากน้องในสาขาของตัวเองเป็นการประกวดดาวเดือนมันเริ่มจากความ จำเป็นที่จะต้องทำเพราะว่าตอนนั้นนิวหาช่างไม่ได้เลยฮะว่าเพราะว่างานมันก็ใกล้แล้วเนาะมันเริ่มไฟไหม้แล้วแล้วก็ หาช่างไม่ได้เราก็เลยจำเป็นที่ว่าเอาโอเคเราทำดีกว่าถ้าสมมติว่าเราไม่ลงมือทำแล้ว น้องเราล่ะจะเกิดปัญหาอะไรขึ้นแล้วงานของเราล่ะมันจะเกิดอะไรขึ้นอย่างนั้นนิวก็เลยว่าโอเคงั้นเราลองทำดูมันไม่มีอะไรเสียหายอยู่แล้วครับผม
อ๋อและตั้งแต่ตอนแรกเลยอันนี้เป็นความฝันของพี่นิวหรือเปล่าคะ
ความฝันแรกๆเลยของนิวเนาะก็คือเป็นคุณครูฮะแต่ ด้วยความที่สาย ตอนเราเลือกลงเรียนเราไม่ได้ไปสายนั้นอยู่แล้วอย่างเงี้ยแล้วก็บวกกับเราได้มาทำ กิจกรรมที่เกี่ยวกับการกองประกวดนางงามกองประกวดดาวเดือนอะไรอย่างเงี้ยฮะก็เลย โอเคเราลองทำดูดีกว่าเพราะว่าเราก็ชอบทางด้านความสวยความงามอะไรอย่างนี้ด้วยเราก็เลยว่าโอเคลองทำดูไม่มีอะไรเสียหาย ครับผม
อ๋อแล้วช่วงแรกๆที่ว่าพี่นิวมาเข้าวงการเนี่ยค่ะ
อือฮึ
มีอุปสรรคอะไรบ้างยังแล้วก็เกิดขึ้นยังไงบ้างพี่นิวจัดการยังไงคะ
อืมอุปสรรคเนาะอุปสรรคของนิวก็ไม่มีอะไรเลยฮะ แต่ที่มีเด่นๆเลยสองอันก็คือนั่นคือความกดดันแล้วก็ ตื่นเต้น เพราะว่าสิ่ง ทุกคนอยู่แล้วฮะทุกคนในบนโลกนี้ว่าเวลาเราทำอะไรสิ่งใหม่ๆที่เราไม่เคยลองทำมาก่อน มันจะพ่วงมาด้วยความกดดันแล้วก็ความตื่นเต้น นั่นแหละเป็นสิ่งที่รู้สึกว่าน่าจะเป็นอุปสรรคสำหรับตัวนิวมากที่สุดแต่ก็สามารถก้าวข้ามผ่านตรงนั้นออกมาได้เหมือนกันครับแล้วก็ผลงาน ก็ดีในระดับหนึ่งเลยฮะ
อ๋อ แล้วมีงานไหนที่ประทับใจบ้างไหมคะตั้งแต่รับงานมาหรืองานแรกอะไรเงี้ย
งานที่ประทับใจเนาะก็จะมีประมาณ2งานเนาะงานแรกจะเป็นงาน เหมือนเลยครับก็คืองานประกวดดาวเดือนเพราะว่าเป็นงานแรกที่เราได้ลงมือทำเนาะเป็นงานที่เรารู้สึกว่าเราทำออกมาในระดับที่ดีและมีผู้ใหญ่หลายๆคนที่เขาเป็นช่างแต่งหน้ามืออาชีพอย่างเงี้ยเขาชมว่าอ่ะเป็น makeup ที่สวยเป็น makeup ที่ดูสบายตาไม่หนักเกินอะไรเงี้ยแล้วก็น้องสามารถใช้ขึ้นประกวดได้จริงๆแล้วก็ on stage ได้จริงๆนั่นเป็นงานแรกส่วนงานต่อมานะครับเป็นงานที่2ก็คือเป็นงาน รับปริญญา ของมของเราเนาะเป็นงานที่หลายๆคนเขา กดดันนะฮะช่างหลายๆคนที่เขา ยังไม่มีประสบการณ์ที่มากพอเขาก็บางคนอาจจะไม่รับเลยหรือบางคนอาจจะลองแต่ในตัวนิวเองนิวตอนแรกนิวไม่รับเลยแต่มันอยู่ <laughs> เหมือนกันเลยฮะจำเป็นที่ต้องทำแล้วก็เป็นพี่ที่เรารู้จักด้วยเราก็เลยว่าโอเคงั้นเราลองทำดู ก็สามารถทำตรงนั้นผ่านมาได้ครับก็ดีเหมือนกัน
อืมแล้วถ้ามีใครที่ไม่มีความ มั่นใจเลยเกี่ยวกับตัวเองเงี้ยค่ะพี่นิวมีอะไรแนะนำบ้างไหมคะ
ความมั่นใจเนาะความมั่นใจหลายๆคนรู้อยู่แล้วว่าความมั่นใจสามารถเริ่ม ได้จากตัวเราเอง เนาะเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะไปบอกให้เขาว่าเขา ต้องมีความมั่นใจนะหนูต้องกล้าแสดงออกนะ คุณต้องกล้าออกจาก safe zone นะเราไม่สามารถไปบอกได้เพราะว่านั่นเป็นตัวของเขาไม่ใช่ตัวของเราตัวเราก็มีแค่หน้าที่แค่ support ความรู้สึกเขา support ตัวเขาว่าโอเคคุณสามารถเป็นอย่างนี้อย่างนี้ได้นะลองทำดูไหมลองเป็นแบบนี้ดูไหม เนาะเผื่อที่เขาจะได้ออกกล้าออกจาก safe zone มาsafe zone ของเราออกมาsafe zone ของเขาออกมาอาจจะเป็นแบบ เสียงเล็กๆของเราอย่างเงี้ยไปช่วยเขาให้เขามีความกล้าแสดงออกมีความมั่นใจขึ้นแต่นั่นแหละฮะว่าความมั่นใจมันเริ่มได้จากตัวเราเองครับผม
ค่ะ ต้องขอขอบคุณพี่นิวมากนะคะสำหรับเบรกนี้กับเรื่องราวดีๆแล้วก็แรงบันดาลใจที่สัมผัสได้จริงนะคะและเบรกหน้านะคะเราจะมาพบกับการสาธิตวิธีการแต่งหน้าจากพี่นิวกันค่ะและเจอกันใหม่เบรกหน้านะคะ และแล้วนะคะวันนี้เราก็มีแบบพี่นิวพาน้องมาใช่ไหมคะ
ใช่ฮะ
เดี๋ยววันนี้พี่นิวจะมาสาธิตวิธีการแต่งหน้าให้เราดูค่ะเชิญพี่นิวได้เลยค่ะ
ได้เลยครับวันนี้ก็จะมาแต่งหน้าเป็นแบบ everyday look เอ๊ะ everyday look หรือเปล่าออกงานได้เนาะเป็นออกงานได้เดี๋ยวเราเริ่มจาก ใช้แป้งเนาะ เป็นแป้ง translucent คือแป้งโปร่งแสง เราซับใต้ตาไปก่อนนะเพื่อที่เราลง eyeshadow แล้วมันจะไม่ได้ให้มัน fall out ตกลงมานะลูก ค่ะ เริ่มจากตัวแรกเป็น eye stick เนาะของเมลินดาตัวนี้จะช่วยให้ อายแชโดว์ที่เราลงแบบฝุ่นมันจะ ไม่หลุด ระหว่างวันเนาะแล้วก็เราก็ใช้แปรง ในการ blend ไปเรื่อยๆค่ะ
พี่นิวมีเทคนิคอะไรในการเลือกสีเครื่องสำอางให้เข้ากับสีผิวคะ
เราต้องดูโทนผิวของลูกค้าก่อนว่าโทนผิวลูกค้าเราเป็น โทนผิวโทนร้อนหรือว่าเป็นโทนเย็นอะไรเงี้ยค่ะแต่ เราก็จะเอามา mix กับโทน makeup ที่เราลูกค้าต้องการอีกทีหนึ่งค่ะ ประมาณนี้ เนาะ ลงสองฝั่งเลย พอเราลงข้างบนเสร็จเราก็ต้องมาลงข้างล่างต่อเพื่อให้สีมันเชื่อมกันมาหมดลูก เสร็จแล้วหลังจากที่เราลง eye stick เสร็จแล้วใช่ไหมลูกเราก็ ใช้ eye shadow ลงได้เลยแบบฝุ่น นะลูก eye shadow แบบฝุ่นวันนี้ใช้ของเป็น Brow It by น้องฉัด ค่ะแล้วเราก็เปลี่ยนแปรงเนาะเปลี่ยนแปรงให้เป็นแปรงพุ่มๆนิดนึง แตะสีลงไปแล้วก็เคาะก่อนเพื่อให้มันไม่ให้มันติดกันเยอะมากเกินไปแล้วก็ blend ทับลงไปตรงที่เรา blend eye stick ไว้เมื่อกี้ พอเราลงข้างบนเสร็จเนาะลูกอย่าลืมลงข้างล่างเพื่อให้มันเชื่อมกัน แค่นี้
อืม
ในยิ้มลูก มองกล้องนุ่นสาม โอเค แล้วเราก็ใช้แปรงเดิมนะลูกแปรงสีแรกเมื่อกี้มา
สวยมากเลยค่ะ
blend ตรงขอบเพื่อให้มันกลืนกันไม่ให้มันเป็นขอบเป็นปืดเกินอ่ะ
อ๋อ
<laughs> เฮ้ยแบบอย่าหัวเราะสิคะ <laughs> วันนี้เราได้นางแบบจาก Miss Queen CMRU มาเลยนะคะปีที่แล้ว วันนี้เราเอานางแบบที่มีตำแหน่งมาร่วมงานด้วย พอเราลงข้างบนเสร็จเราอย่าลืมลงข้างล่างทุกครั้งเพื่อให้สีตามันเชื่อมกันเราสามารถใช้นิ้วตรงนี้นะคะ ตรงนี้วน แล้วก็ปาดไปตรงนี้ได้เลย เพื่อความตึบและชัดขึ้น นี่ แล้วก็เบน แค่นี้เลย นะคะแล้วก็ต่อมาเราก็จะ ทำข้างบนแล้วอย่าลืมข้างล่าง โอเค แล้วหลับตาลูกหลับตานิดนึงเราสามารถใช้อีกสี เราสามารถใช้อีกสีลงก็ได้สีที่เข้มขึ้น เพื่อให้มันดูมีมิติก็ปัดลงตรงห่างๆนิดนึง เพื่อให้มันมาเชื่อมไม่ต้องมาถึงตรงกลางตา ห่างๆนี่ นี่แค่นี้แล้วก็เหมือนเดิมเลย ใช้แปรง blend หลับตาลูกหัวตาเหมือนทำให้ตาดูมีประกายดูแบบมีหน้าค้นหาอย่างเงี้ยเราก็ลงตรงหัวตาไป
อืม
เหมือนคนมีขี้ตา แต่ไม่ใช่เนาะ
ช่วยเพิ่มเสน่ห์ให้กับดวงตาได้ดี
ใช่ค่ะในลืมตาลูก นี่ไหมคะตาเราก็จะประกายขึ้นละเห็นไหมน่ะ ตาเราก็จะประกายขึ้นละ แล้วก็ตรงที่เราปัดไปเมื่อกี้เนาะ ตรงที่เราปัดไปเมื่อกี้ตรงใต้ตาเราก็แค่ปัดออกแป้ง
อืม
เห็นไหมคะเพราะว่าเพื่อที่จะไม่ให้อีตรง glitter shimmer ที่เราลงไปเมื่อกี้ มันให้มันติดอยู่ตรงเนี้ยตรงแป้งใช่ไหมแล้วเราก็ปัดออกแค่นี้มันจะได้ไม่ต้องตกมาอยู่ตรงบริเวณหน้าแก้ม
อ๋อ
แค่นี้ค่ะเราอาจจะเพิ่มใช้สีเดิมเลย สีตัวแรก เราก็เอามา mix เข้ากับ สีนี้ได้คือ ทำลงไปตรงนี้ ให้มันดูมิติให้มันดูมีมิติขึ้นใต้ตาเหมือนเป็น dolly eye อะ
อ๋อ
แต่ใช้สีบางๆลง ประมาณนี้ แล้วถ้าเกิดว่ามันยังไม่ชัดเราสามารถใช้ ตัวนี้เป็น shimmer มองบนค่ะลูกปัดย้ำไปอีกทีหนึ่งอันนี้เป็นตัว magic warm บนหลังมือก่อน เป็นตัว magic เป็น stick ปัดเข้าไปอีกทีหนึ่ง เพื่อความชัด นี่ไหนมองตรงสิลูกนั่น มาแล้วหันไข่ห่านไข่เหลือง
อืม แต่ตาดูสวยขึ้นดูมีเสน่ห์มากนะคะเนี่ย
ใช่ตาดูมีอะไรขึ้นเนาะ แล้วก็อย่าลืมทุกครั้งเวลาเราออกงานกลางคืนนะลูก เวลาเราออกงานกลางคืนถ้าเกิดว่างานสำหรับงานเบาๆอย่างเงี้ยไม่ต้องใช้ตัวนี้ก็ได้ เนาะเพราะว่าไม่ต้องใช้ตัวนี้ก็ได้ต้องใช้อันนี้เป็น inliner เป็นแบบปากกาเป็นแบบหมุนนี่เป็นเนี้ย ปัด มองข้างล่างนะเป็นปัด inliner ส่วนข้างบนตรงนี้ เพื่อให้ตาไม่ลอย เราก็ปัดตรงนี้ไป ในลืมตาสิ น่ะเห็นไหม
อืมตาดูคมขึ้น
มันก็จะ เวลาเรากรีดอายไลเนอร์เวลาเรากรีดอายไลเนอร์มันจะไม่เห็นตรงเนื้อตาข้างล่างของเราอะตรงใต้เปลือกตาตรงนี้เพื่อ
อ๋อ ค่ะ
เอาไปเพิ่มมิติให้มันดูทึบขึ้นเสร็จแล้ว บางคนอาจจะยังที่ว่าอาจจะยังกรีดอายไลเนอร์ไม่เก่ง นะคะ บางคนอาจจะยังกรีดอายไลเนอร์ไม่เก่งเราจะใช้เนื้อฝุ่น เราจะใช้เนื้อฝุ่นในการเป็นอะไรก็ได้เป็นอายแชโดว์ก็ได้หรือว่าจะเป็นแบบอายไลเนอร์แบบฝุ่นก็ได้เอามาปัดตรงหลับตาลูก ปัดตรงบริเวณเนี่ยโคนชิดใกล้ขนตาเพื่อให้เป็นเขาเรียกว่าเป็นเส้นนำร่อง เป็นเส้นนำร่องให้รู้ว่าเราจะกรีดอายไลเนอร์ประมาณนี้นะอย่างเงี้ย
อ๋
เพราะว่าบางคนใช้ อายไลเนอร์แล้วใช้อายไลเนอร์แบบปากกาแบบจุ่มอย่างเงี้ยมันบางคนไม่ ยังไม่ชินยังไม่ถนัดอย่างเงี้ยก็ใช้แบบนี้ไปก่อนก็ได้ แล้วก็จุ่มแล้วก็ปัดลงไป ตรงบริเวณชิดโคนขนตา เห็นไหมตาก็จะเริ่มดูมีมิติขึ้นแล้วหลังจากนั้นเราให้ช่างแต่งหน้าเราใช้ช่างแต่งหน้าอีกวะ
เราเป็นช่างแต่งหน้าค่ะ
เราให้ลูกค้า เรา
อ่ะอันนี้โจโจ
ให้ลูกค้านะครับมองตรงอย่าเพิ่งหลับตา แล้วก็ให้ลูกค้ามองตรงนะลูกมองตรงเพื่อที่เราจะกรีดอายไลเนอร์ตรงนี้เขาเรียกว่าวัดว่าเราจะเอาประมาณไหน เราก็ให้ลูกค้ามองตรงแล้วก็กรีดออกไป ดึงออกไปลูกเราตอนระหว่างดึง เราดึงตรงนี้เราดึงหนังตาตรงนี้ขึ้นเพื่อให้หนังตาเราตึงแล้วก็ดึงปัดออกไป แค่นี้
อืม
เห็นไหมอยู่ในลูกหันสิ
ว้า
ไหนเห็นไหมว่าหางตามันก็จะเฉียวขึ้น มันก็จะเริ่มเห็นหลับตาลูกแล้วก็หลับตาพอหลับตาปุ๊บเราก็เอาข้างบนมาเชื่อมกัน ที่เราปัดไว้เมื่อกี้ ปัดเชื่อมเชื่อมเชื่อมไป ไม่มีเลยเห็นไหมมันไม่ยากเลยนะนี่ ในเรือนตาโซโอซุอยู่ <laughs> ดูนะคะลูกสองข้างให้มันเท่ากัน เต็มตา เนี่ยเห็นไหม
ว้าว
เราก็จะเห็นมันก็จะมีโครงอายไลเนอร์เราละ และข้างบนมองบน ปัดข้างบนแล้วลืมตรงห่างตาเราก็เอามาเชื่อมกันนิดนึงเพื่อให้มันดูมีมิติมันจะดูไม่ได้ไม่โดดเกิน แค่นี้เห็นไหมไม่มีอะไรยากเลย เสร็จแล้ว หลังจากที่เราใช้ตรงนี้แล้วนะลูก
ก็สอง
อายไลเนอร์ วันนี้ใช้เป็นของนิวใช้เป็นของ Brow It แบรนด์น้องชัดเนาะตัวนี้จะมีสองหัวฝั่งหนึ่งจะเป็นสีดำแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นสีน้ำตาลเนาะราคาเบาๆเบาๆกระเป๋าเราใช้ฝั่งสีน้ำตาล ให้มันดูชัดขึ้นจากที่เราวางไอ อะไรนะเป็นฝุ่นไปเมื่อกี้หลับตาลูกแล้วหลังจากนั้นเราก็ถม ถ้าตัวไหนที่มันโดดเกินเราก็ใช้แค่ฝุ่นตรงนี้ลงไปทับอีกทีหนึ่งถ้ามันเลยเส้นที่เรา วาดไว้เอาตรงนี้ลงไปทับแล้วดึงอีกรอบหนึ่ง ตาลูก เห็นไหม สวยเลย ปัดเหมือนเดิมปัดส่วนเกินออกที่มันเราวาดอันไว้เมื่อกี้เราก็ปัดออก แปรงเปล่าๆเนาะใช้แปรงเปล่าๆที่ไม่มีสีอะไรเลย แตะกับ แป้งอัดแข็งหรือแป้งผสมรองพื้นก็ได้ แป้งเฉยๆเนี่ยแป้งแปะแตะแตะลงไปแล้วเคาะแล้วก็เราก็มาเก็บงานตรงนี้ใต้ท้องนี้เพื่อให้อายแชโดว์ที่เรา ทาลงไปเมื่อกี้มันดูชัดขึ้นมันดูไม่เกินขอบ มันดูไม่แบบ ไปเรื่อยเงี้ย
อ๋อ
ใช่แล้วก็ลงตรงนี้ลงตรงใต้ตาตรงสามเหลี่ยมอย่างนี้ลงมา เห็นไหมในที่มองตรงเห็นไหมสองฝั่งอ่ะไม่เหมือนกันเลย
อ๋อใช่ค่ะ
ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งมันก็จะชัดขึ้นลงตรงนี้ นางแบบอย่าทำตาเหล่สิคะ โอเคเราก็ปัดขึ้นอย่างนี้นี่แล้วก็ปัดลงมาเป็นสามเหลี่ยมตรงนี้ เห็นไหมนี่ เสร็จละ แล้วก็อย่าลืมทุกครั้งพี่เสร็จยังเสร็จแล้วเนาะ โอเคพี่อีกนิดนึงเรามาเก็บรายละเอียด เราเก็บรายละเอียดตรงหัวตาบางทีมันไม่ถึงมองบนฝั่งนี้ลูก ให้ลูกค้ามองบนฝั่งนี้นะแล้วก็เก็บตรงไปตรงหัวตาตรงนี้ ที่อายไลเนอร์เรากรีดไม่ถึงก็ดำย้ำลงไปอีกทีหนึ่ง นี่เห็นไหม ดูชัดขึ้น
ขออนุญาตนอกเรื่องสักนิดหนึ่งได้ไหมคะว่าถ้าหากว่าต้องการจ้างพี่นิว
ได้ค่ะลูก
สอนเหมือนกับว่าแต่งหน้ารับปริญญาอย่างเงี้ยค่ะต้อง
ค่ะ
จองตัวยังไงบ้างคะหรือว่าต้องล็อกคิวยังไง
จองตัวล็อกคิวโอ้ยแต่ ปีเนี้ยตอนแรกอะปีนี้ว่าจะรับเหมือนกันแต่ปีนี้ติดภารกิจที่ต้องไปต่างจังหวัด เพราะว่าเราก็จบแล้วด้วยไงเราก็จบไปแล้วก็เลยแบบมันช่วงเวลามันก็จะยากนิดนึงอย่างเงี้ยรอเราพร้อมก่อนอย่างงี้
อ๋อ
นะลูกขนตา <laughs> แต่ละลูกเราจะใช้ไม่เหมือนกันอย่างวันนี้เราแบบเราไปงานเบาๆเราก็ไม่ต้องให้มันดูหนาเกิน นะลูกดัดเพื่อให้ขนตามันงอน บีบ บีบนี้ บีบ เราก็รอเราก็มาปัดอีกฝั่งหนึ่ง ตรงนี้เอามองข้างล่าง อ่ะลืมตาลูก พอลืมตาใช่ไหมลืมตาค่ะ โอเคพอลืมตาเราก็ปัดทับตรงนี้ลงไป ไหนลืมตาสิ สามลูกไหนเห็นไหม
นะ
เห็นเลยแล้วก็เราก็จะปัดขึ้น แล้วก็อย่าลืมทุกครั้งเวลาเราออกงาน ขนตาล่าง สำคัญบางทีลูกค้าไม่มีขนตาล่าง เอากาวมาอย่างนี้ เอามาทาบนหลังมืออย่างนี้เลย ขนตาล่างทุกครั้งเวลาจะออกงานถ้าให้เร็วที่สุดคือการ ตัดรอไว้ก่อนพอตัดรอปุ๊บเราจิ้ม ได้เลยค่ะลูกค้ามองบนแล้วเรากะประมาณนี้ นี่เห็นไหมอยู่ไหนฝั่งไหน
โอ้โห
น่าเห็นไหมล่ะ
มีตาเลยค่ะ
ใช่ค่ะเรามีขนตาขึ้นนะได้ค่ะเนี่ยทุกครั้งเวลาพี่จะทะเลาะกับปัญหามากที่สุดนั่นก็คือการที่ กาวติดขนตาเขาทำมาติดขนตาแต่มันติดแหนบ เงี้ย
ติดประมาณ3ช่อใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเพราะว่า เห็นไหมมองตรงมองกล้องสามเห็นไหมตาก็ดูเปิดขึ้นมันจะดูไม่โดดถ้าเกิดว่าเป็นงานแบบ
โอ้โห
งานคนเดียวช่างแต่งหน้าคนเดียวอะไรเงี้ยหมายถึงว่าไปแต่งหน้าลูกค้าแค่คนเดียวเราสามารถเตรียมของไปได้ด้วยการตัดขนตาขนตาล่างขนตาล่างก็เหมือนกันค่ะเวลาทุกครั้ง หลายๆหลายๆขนตาหลายๆแบรนด์มันก็จะไม่เหมือนกันเนาะ เวลาติดใต้ขนตาเนอะ อย่าติดข้างบนนะคะ แค่นี้เสร็จแล้วอ๋อเดี๋ยวแป๊บนึงยังไม่เสร็จทุกครั้ง เราอย่าลืม Contour หน้าจะเสร็จละกับดั้งดั้งเป็นเราทำมาแพงเราก็ต้องไหลดั้งนะลูก contour นะลูก วันนี้จิ้มสีเป็นของ Brow It by น้องฉัดตรงนี้ อันนี้สวยมี3สีไปเลือกสีโทนสีน้ำตาลเพราะว่าตัวน้องเป็นผิวแทนเนาะจะใส่สีดำก็
สอง
อาจจะกระไรอยู่ ปัดจากตรงฝั่งตีนผมลงมา นี่ปัดลงมา เพื่อเห็นกรอบหน้าชัดๆเพราะว่าเป็นงานกลางคืนปัดลงมาอีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนกันลูก ปัดหนึ่ง ปัดลงมา ห้ามถูทีนะผู้จับถูทีก็
ค่ะถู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 
ค่ะอย่าถูทีนะลูกปัดลงมา น่ะเห็นไหมมันก็เห็นชัดขึ้น เสร็จ เราสามารถใช้อีกแปรงหนึ่งเพื่อจุ่มอีกสีหนึ่งเพื่อให้มันดูมีมิติอีกสีหนึ่งนะลูกเคาะ นี่ตรงแค่ตรงตีนผม
อันนี้สีจะเข้มขึ้นหรืออ่อนลง
สีจะเข้มขึ้นค่ะเพราะว่ามันต้องเราต้องไล่มิติลงบางทีหน้าเราคนหน้าคนเรามันต้องมีมิติอยู่แล้วเนาะโดยธรรมชาติเห็นไหม นี่ลงมาแค่นี้ contour ไม่ยากเลยบางคนกลัวแต่โปรดระวังไว้ว่าเราอย่าจิ้มสีทุกครั้งเวลาจิ้มสีไป นี่ก่อนเพราะว่ามันจะติดแปรงมาเยอะเนาะ จมูก ดึงนี้ขึ้นนี่เลยลูก ระวังไกลไว้ก่อนใช้แปรงหัวตัดอย่างนี้นะ
ค่ะ
ใช้แปรงหัวตัดอย่างนี้ ดึงขึ้น ปัดขึ้น แล้วดึงลากเชื่อมกับหัวคิ้ว การไล่จมูกบางคนแบบโอ้ยไล่ contour จมูก เราต้องดูวิเคราะห์เนาะเราต้องวิเคราะห์ดูว่าจมูกเราเป็นจมูกทรงยาวไหมหรือว่าจมูกเราสั้นไหมถ้าจมูกคน ที่ยาวนะลูก contour ลงมาแล้วไม่ต้องตัด contour ลงมาตรงๆเลย เห็นไหม contour ลงมาตรงๆ ไม่ต้องตัด แต่ถ้าสำหรับบางคนที่จมูกยาวเกิน ยาวอะพินอคคิโนพินอคคิโอไง จิ้มแล้วเราก็ตัดตรงนี้ เราก็ตัดตรงปลายจมูกตรงนี้เพื่อให้จมูกมันดูมิติมันดูไม่ยาวขึ้น
อืม
ประมาณนี้ แค่นี้เลยค่ะแค่นี้เนาะแล้วก็ พอเสร็จแล้วเราอย่าลืมอะไรคะแก้ม เพราะว่าแก้มนั้น
มีจมูก
น้องนางกว่าใคร
ถูกต้องค่ะ
แก้มว้ายวันนี้ ผลิตภัณฑ์อาจจะดูน่าเกลียดเพราะว่าใช้จริงเป็นของศรีจันทร์เลยแค่นี้ อีฝั่งแตะ
ที่ฟัง
นะลูกเราก็จิ้มจิ้มจิ้มไปมองวนลูกเรานี่เลยจะปัดเชื่อมตรงนี้ตรงที่เรา contour ลงไป
อ๋อ
เชื่อมให้มันเชื่อมกันเราปัดเข้าไปได้เลยเพื่อไม่ให้มันโดด เชื่อม ฝั่งนี้ก็เชื่อม เห็นไหม
สวยค่ะ
ประมาณนี้
สวยมาก
ปัดเชื่อมขึ้นไปนี่ ถ้าเป็นงานกลางคืนเนาะหรือว่างานไฟเยอะๆพี่แนะนำอีกนิดนึงคือการ ใช้ ไฮไลท์ จุ่มที่มือแล้วก็ตรงนี้ปลายจมูก จมูกทำมาแพงเนาะเราก็ต้องให้มันเชิด เห็นไหมนั่น
โอ้ย มาเลยชี้เลย
นั่นเห็นไหมตรงนี้ก็ปุ๊บ ปุ๊บ ลงมา
อืม
เห็นไหมทุกคนเห็นไหมลูก
เห็นค่ะ เห็นค่ะ สวยมากค่ะ
ลงมาอย่างนี้เลย นี่เห็นไหมมันก็จะชัดขึ้น
อืม
สำหรับบางคนเนาะลูกอีกนิดนึงอีกนิดหลายรอบแล้วนะคะทุกคนอีกนิดนึงลูกสำหรับบางคน หน้าผากหรือว่าช่วงหน้าผากกว้างเราสามารถใช้ contour ในการเก็บขอบกรอบหน้าอย่างนี้ได้
อืม
ปัดออก ปัดขึ้นไปอย่างนี้ปัดขึ้นไปปัดขึ้นไปแล้วเหมือนเดิมเราก็ใช้อีกสีหนึ่งลงที่ตีนผม ลงไปเลยเยอะเราไม่ต้องกลัว
อืม
นี่ มันก็จะหายไปเลย หายไปไหนอ่ะ อาจจะยังไม่หายนะหายยังนายเห็นไหม
หายแล้วโอ้โฮ
มันดูมีมิติขึ้นตรงที่น้องเขาแบบอาจจะมีหน้าผากที่สูง
ใช่ค่ะ
<laughs> กว้างขึ้นนิดนึงอะไรเงี้ยเราก็ปัดเพื่อให้มันแคบลง อย่าไปลงไฮไลท์ระหว่างช่วงหน้าผากนะเพราะว่าตรงตัวน้องเขาเองมัน ตรงตัวน้องหน้าผากน้องเขาเองมีหน้าผากที่กว้างอยู่แล้วถ้าเราไปลงไฮไลท์มันก็ทำให้ตรงนี้มันกว้างขึ้นดังนั้นเราก็ต้องปัดให้มันแคบลงอย่างนี้
มันดูเด่นเหรอ
นะคะ แล้วก็สุดท้ายลืมไม่ได้เลยอะไรคะตอนนี้หน้าซีดปากซีดถูกต้องลิปสติกตรงนี้ที่ใช้ประจำเลยจะเป็นMaybelline
ลิปสติกค่ะ
Super Stay Vinyl Ink เนาะลูกอันนี้เป็นเบอร์ 60 นะลูก
เบอร์ 60นะคะเบอร์ 60
เบอร์ 60 อันนี้จะติดชมพูนิดนึงติดชมพูนิดเราก็สามารถลงไปเลยปืด เนี่ยเห็นไหมคะ ปากก็จะดูสวยขึ้นเลย
ว้าว
หลังจากนั้นนะลูกอีกนิดนึงนะคะอีกนิด3รอบแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ แปรงเราใช้แปรงหัวตัดไม่ต้องหัวตัดกันหัวพุ่มๆในการเบนตรงขอบ เบนเพื่อไม่ให้มันเป็นขอบเกิน นี่แค่นี้เลย
ว้าว
นี่แค่นี้ เสร็จแล้วเราก็มาเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเนาะลูกโดยการใช้แปรงกับแป้งเมื่อกี้ จุ่มแปรงลงไปแล้วก็ปัดลงมองบนค่ะลูก ปัด ตรงไหนที่มัน อันนี้ เลอะเราก็ปัดออกไป เห็นไหมนี่เสร็จแล้วไหนมองกล้องสิ
ว้าว
นะเห็นไหม
ว้าวว้าวว้าวเลยนะคะเนี่ยให้3 ว้าวเลย
เสร็จแล้วสิ่งสุดท้ายเราอย่าลืมนั่นคือล็อกสเปรย์ล็อกเมคอัพเราฉีดไปเลยค่ะ1 2 3
4 5 6 7 8 9 10
ฉีดไปแล้วก็รอแห้งรอบนี้เราไม่ต้องเป่านะเพราะว่ามันอาจจะทั่วหน้าแรง ลมเราอาจจะหมดก่อนเราก็อาจจะใช้ตรงนี้ เป่าแห้ง แค่นี้อะไรตกแต่งวะ ว้าวไม่ได้ไปสอบแล้วนี่
อืม
แค่นี้เสร็จแล้วค่ะสำหรับวันนี้
ว้า วสวยมากเลยนะคะเนี่ยพี่นิว
จริง
ตอนนี้สุดท้ายนี้ขอขอบคุณพี่นิวสำหรับข้อคิดดีๆแรงบันดาลใจแล้วก็ที่มาถ่ายทอดให้เราในวันนี้ขอติดตามผลงานพี่นิวหรือว่าอยากจะ มีช่องทางติดต่อพี่นิวได้ทางไหนบ้างคะ
ก็ตอนนี้เนาะนิวเล่นแอปทุกแอปเลยลูก เล่นทุกโซเชียลลูกเล่นทุกแอป IG ก็จะเป็น newwer.r ฮะแล้วก็เป็นช่อง TikTok เป็น @newwer69 หรือว่า search ไปว่า อะไรวะลืมอาจจะลืมแต่ตามนี้ได้แล้วก็ Facebook เป็นนิวสรสิทธิ์ฮะแล้วสามารถเข้าไปส่วนมากก็จะ on อยู่ใน IG สามารถไปดู IG ได้เนาะได้ค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะยังไงเดี๋ยวเราจะแปะให้ช่องทางด้านล่างนี้นะคะ
ได้ค่ะ
จบไปแล้วนะคะกับเทคนิคดีๆกับพี่นิวของเรานะคะแล้วเรามาพบกันใหม่กับรายการ Touch Up Talk นะคะแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่นิวและน้องมากขอบคุณค่ะ
ค่ะ